สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ เราจะเรียนรู้วิชาภาษาไทยกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เด็กๆอ่านตาม teacher ค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศปทุมธานี วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรามาอ่านคำยากประจำวันกันค่ะ เด็กๆออกเสียงตาม teacher นะคะ หนึ่งไทย คอนอคน อวนอวนไม้โทอ้วน คนอ้วน สองไทย นออำนำไม้โทน้ำ ทอวมอทวมไม้เอกท่วม น้ำท่วม สามไทย ไม้มลายมอไมไม่โทไม้ มอวนอมวนไม่โทม้วน ไม้ม้วน เดี๋ยวเราทบทวนคำยากคำที่หนึ่งอีกครั้งนะคะ หนึ่งไทย คอนอคน อวนออวนไม่โทอ้วน คนอ้วน คำต่อไปค่ะ สองไทย นออำนำไม่โทน้ำ ทอวมอทวมไม่เอกท่วม น้ำท่วม คำต่อไปค่ะ สามไทย ไม้มลายมอไมไม่โทไม้ มอวนอมวนไม่โทม้วน ไม้ม้วน สำหรับวิชาภาษาไทยของเราวันนี้นะคะ เราจะเรียนทบทวนในหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ วันนี้นะคะเราจะทบทวนบทที่สามไทยค่ะ เด็กๆออกเสียงตาม teacher ค่ะ บทบท ทอีทีไม่เอกที่ บทที่สามไทย ของเธอของฉัน สำหรับวรรณคดีลำนำนี้นะคะ เราจะเรียนทบทวนบทที่สามไทยของเธอของฉันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนทบทวนนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของคำที่อยู่ในเนื้อหาบทนี้กันค่ะ เพื่อน เอพออืออนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน เพื่อน มีความหมายว่า คนที่คุ้นเคยกัน ของเล่น ขอองอของ เอลอนอเล่นไม้เอกเล่น ของเล่น ของเล่นใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ของใช้ ขอองอของ ไม้ม้วนชอชัยไม่โทใช้ ของใช้ สิ่งของสำหรับใช้สอย แบ่ง แอบองอแบงไม้เอกแบ่ง แบ่ง การแยกออกเป็นส่วนๆ ตก ตกตก ตก หล่นลง สำหรับในหน้านี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ และเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามนะคะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ ต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปนะคะ ทีเชอร์จะอ่านทีละบรรทัดนะคะ และให้เด็กๆอ่านตามทีละบรรทัดค่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันกับเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ สำหรับบทที่สามของเรานะคะ นี่ของของเธอ เด็กๆจะต้องท่องจำบทนี้ให้ได้นะคะ เดี๋ยว teacher นะคะ จะอ่านท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบ และให้เด็กๆฝึกออกเสียงตามทีละบรรทัดนะคะ นี่ของของเธอ เราไปที่บรรทัดแรกค่ะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ รอบต่อไปค่ะ รอบนี้นะคะ teacher จะให้เด็กๆออกเสียงตามทีละบรรทัดค่ะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ ในบทนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมท่องจำให้คล่องนะคะ สำหรับในหน้านี้นะคะ ทีเชอร์จะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกัน ฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปัน ฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอ ได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกัน ฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ สำหรับเนื้อหานี้นะคะ ทีเชอร์จะออกเสียงให้เด็กๆฟังนะคะ เพื่อนลืมดินสอ เขาขอยืมหนู หนูลองคิดดู จะให้ยืมไหม เพื่อนทำน้ำหก ตกเลอะทั่วไป คนมีน้ำใจ ทำอย่างไรดี สำหรับการทบทวนบทอาขยานบทที่สามไทยของเราจบลงแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามท้ายบทกันค่ะ จากเรื่องของเธอของฉัน ฉันกับเธอเป็นอะไรกัน กอไก่เป็นเพื่อนกัน ขอไข่เป็นญาติกัน คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน เราไปดูคำถามข้อต่อไปค่ะ ภาพใดเป็นของเล่น กอไก่ หรือขอไข่คะ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ฟุตบอล เรามีไว้สำหรับเล่นเพื่อความสนุกสนานค่ะ ไปคำถามข้อต่อไปกันค่ะ ภาพใดคือของใช้ กอไก่ หรือขอไข่คะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ค่ะ กระเป๋า ในรูปเป็นกระเป๋านักเรียนนะคะ เราใช้เขาโดยการใช้ใส่หนังสือในการไปโรงเรียนค่ะ ไปคำถามข้อต่อไปกันค่ะ เรามีของเล่นของใช้เราควรทำอย่างไร กอไก่ เก็บไว้ไม่ให้ใครยืม ขอไข่ แบ่งกันได้ คอควาย ยืมของเพื่อนแทน คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ค่ะ แบ่งกันได้ เราไปดูคำถามข้อต่อไปกันค่ะ ถ้าเราหยิบของของเพื่อนสลับกัน ควรทำอย่างไร ถ้าเราหยิบของเพื่อนสลับกัน เราควรทำอย่างไร กอไก่ เก็บไว้ไม่บอกใคร ขอไข่ แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง คอควาย นำไปคืนเพื่อน คำตอบที่ถูกต้องคือ คอควายค่ะ เราไปคำถามข้อต่อไปนะคะ ถ้าพบของเพื่อนที่ตกอยู่ เราควรทำอย่างไร ถ้าเราพบของเพื่อนที่ตกอยู่ เราควรทำอย่างไร กอไก่ เก็บเป็นของตนเอง ขอไข่ ทำเป็นมองไม่เห็น คอควาย เก็บคืนให้เพื่อน คำตอบที่ถูกต้องคือ คอควายค่ะ เก็บคืนให้เพื่อน เรามาดูคำถามข้อสุดท้ายของเราค่ะ เพื่อนลืมเอาดินสอมาจากบ้าน เราควรทำอย่างไร เพื่อนลืมดินสอเอามาจากบ้าน เราควรทำอย่างไร กอไก่ ให้เพื่อนยืม ขอไข่ ขายดินสอต่อให้เพื่อน คอควาย ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น คำตอบที่ถูกต้องคือ กอไก่ค่ะ ให้เพื่อนยืมดินสอค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆคะสำหรับวิชาภาษาไทยของเราวันนี้นะคะ เป็นการทบทวนบทอาขยานเรื่องของเธอของฉัน เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนและท่องจำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวิชาภาษาไทยได้จบลงแล้ว ห่วงใยเด็กๆนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนอยู่บ้านอย่างมีความสุขปลอดภัยจากโรคและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ